โอเค
เย้
เรามาถ่ายคลิปกินขนมกันเลยห่างหายไปนานแล้วเนี่ย
อ่ะ ใช่โอ้ย
เออ
จะกินอย่างนี้กันนะ
มาเลยมีอะไรบ้างเด็กๆ
อ่ะอันนี้เป็นอ้าวโอ๊ยทำไมมันกลับ
จะ
งั้นนี่เออนุสาพูดเลย
ด้านนี้วะ อันนี้คือเล แต่ทำไมมันตัวอักษรกลับด้านไม่เป็นไร
แต่อันนี้คือนมคีบนะคะ
อันนี้คือสแน็คแจ็ค
ที่เรากินตอนเมื่อคืนนะคะ
ไหนของของนุสามีอะไรมั่ง
อันนี้ก็สแน็คแจ็คแล้วก็อันนี้
มีอันนี้ก็มีอันนี้ก็มีอันนี้ค่ะ
นี่
โอเคกินเลยโชว์เลย
นมข้าวโอ๊ตแล้วก็อันนี้
แล้วไปเอานั้นมากินด้วยสิเอานั้นมาโชว์ด้วยไปเอามาหมดเลย
โอเค โอเค
ของกินอ่ะ
ของกินมา
วางไว้บนโต๊ะเลย นี่แหละ ของพี่สิงห์
แต่หนูอยากกินขนมอันนี้ก่อนอ่ะ
ของพี่สิงห์
มา
พ่อแกะให้หนูหน่อย
มากันเลย
พ่อแกะให้หนูหน่อยค่ะ
ของพี่สิงห์เอาออกจาก ออกจากถุงเลยจะได้
พ่อแกะให้หนู
โอ
จะได้โชว์เห็นเห็นมีอะไร
หน่อย
้
บ้างเอาโชว์เลยเงี้ย
พ่อแกะให้หนูหน่อย
มีอะไรของพี่สิงห์
ไก่ไก่
นี่เฟรนช์ฟราย
อันไก่อันไก่อันไก่
อ่ะ
จะไก่เลย
ไม่เอาพูดพูด
อืม
พูดดีๆ
อร่อยพ่อกินไหม
เราจะกินอันนี้ก่อ
ลองไหม
น
อืมพ่อรู้อยู่แต่ว่าพ่อแกะไว้เฉย
กินไหม อ
กินไปืเถอะ
ม
เราจะกินแฮมเก็ต
เอากิน โชว์ด้วยโชว์กล้องด้วย
กินเถอะไปหัว
เอาเนี่ยของหนูสา ถือไปเลยเข้าเข้าวางไว้นี่
พ่อ พ่อ พ่อเปิดอันนี้ด้วย
อร่อยมาก อืม
ติด
อืม อืม
อู้
เอาเลยเร็ว เอาโชว์กล้อง
โจกังแล้วแม่
โชว์เลย
โจกัง
ยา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 
เอา เอาเนี่ย ไปจิ้มกินจิ้มจิ้มแล้วก็โชว์กินเลย เออ แล้วก็โชว์
อืม
อ้ำเลย
อื
อืม
ม
อืมอร่อยไหมครับ
พ่อปิดฝาไว้ให้หน่อยเดี๋ยวหก
อืมกินเลยลูก อืมนั่นแหละ
อืม
อร่อยนะทุกคน
อืม ต้องเอานี้ออกเลยมันบังกันเอาของพี่จริงเอออย่างนี้แหละ
เยี่ยม
ขาขยับมานี่เพราะเออนี่แหละมันจะได้พอดีเลยเนี่ย ต่อไปก็จะเป็นตาของพ่อแล้วเนี่ยอันนี้เอาวางไว้นี่ก่อนเดี๋ยวของพี่สิงห์
อันนี้อันนี้ของพ่อเหรอ
ไม่ใช่กินด้วยกันนี่แหละ พ่อจะกินกับพี่สิงห์นี่แหละ
เดี๋ยวเรามาชนแก้วกันนะ
ฮัตเก็ต
เอาชนแก้วกันเลย
ไฮเบสัน
แม่เดี๋ยวเรามาชนแก้วกัน
ของของน้องเมย์กับนู่นนะ ชนกันเลย นี่ของพ่อ
มาเอามาชนแก้วกัน
เอาชนจับเอา เอามาชนกันเลย
เดปิ้ง
ของพ่อนี่กินน้ำเก๊กฮวย
อืม
แต่สีเหลืองเป็นน้ำเต้าหู้
ใช่ น้ำเก๊กฮวยนะ
ไม่ใช่ น้ำสีเหลืองที่ขวดอ่ะ
อืมของนุสาทำไมทำไม
เป็นน้ำเต้าหู้
ทำไมตัวเตี้ยจังมันมองไม่เห็นเลยเนี่ยเห็นแต่คอ
มีสายนั่งแบบนี้เดี๋ยวนั่งแบบคุกเข่าอย่างเงี้ย
ไม่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาเนี่ยเอานุสานั่งนี่ก็ได้ บนเนี้ยมันจะได้สูงขึ้นมาหน่อยนึง โอเคสูงหรือยัง
ดูแล
โอเคเอาต่อเลยกินโชว์เลยกินเลย ของพี่สิงห์นะครับ
อร่อย
โอ้กับแก้มพ่อไปไหนละ
ฮะ
ของของพ่อไปไหนละตรง
นี่หรือเปล่า
เออใช่ใช่นั่นนะของพ่อ
อืมเดี๋ยวขอกินด้วยนะมันเป็นยังไงอ่ะ
แบบ
ครับเข้ม
ระวังไว้อ่ะ
อืม
แต่หนูไม่อยากกินครับเข้มอ่ะ
อือหือ ตัวนั้นแจ็คอืม
เอาจานมาให้พ่อหน่อยใบหนึ่งไป
อืม
อืม
โอ้ฮักเก็ต ไปไปไหน
อืม
ครับ อ
แล้วเปิดไฟก่อน
ืม
เอาจานมา
อร่อย
เอาจานแบบ
อืมละจานมา
จานแบบสวยๆ
มาเขาพ่อจะใส่ฟาง
โอ้อ้าว
อันนี้ของรู้
มีแค่นี้เหรอพ่อใช่
พอแล้วของพ่อหนูกินไม่ได้มันเหนียว
พ่อจะเอา
หนูก็กินไก่หนูก็เอาไก่มาวางนี่ก็ได้
พ่อเอาดักแก้มาหนูจะเด็กจานทำไมหนูจะกิน
ก็รู้แล้วพอใส่โชว์เฉย
เอาเฟรนเอาเฟรนไฟรายใส่นี่ด้วยนะ นี่ไม่ต้อง
ไม่ต้องหรอกเดินไปเดี๋ยวนี่แหละกิน กินนั้นแหละกินเลย
อืมโอ้โอ้โอ้ยเนาะ
เอาเลย โชว์เลยมีอะไรมั่งเดี๋ยวได้พ่อโชว์ก่อนมีอะไรมั่งโอ้
เฮ้ยโอ้ ยเนาะ
มีไก่ มีนักเก็ต
มี มีขนมด้วยนะคะ
มีขนมเลนะ
อื
ใช่
ม อร่อยจริงๆ
อืม
มันก็อร่อยค่ะ เออ แม่หนูตกอ่ะ
เอาลุกลุกลุก
เออ
เอาเอาเอานั่งใหม่โอเค นั่งใหม่
หนูตัวเดียว
ไป ชื่นใจจริงๆเลย
อืม กล่องเดียวเยอะมาก
ปังเร็วเยอะมาก เสียงเหมือนเป็ดเลยอ่ะ อื
อืม
ม
อืม อร่อยเนาะ อืม
ขนมก็อร่อยด้วยใช่ไหม
เฮ้ย
อืม
อะไรเปล่า
พอจะมาใส่
ถ้าเปิดมะเขือให้ให้จริงเหรอเจ๊
อ๋อ แจว
เปิดมะเขือให้ให้จริงเหรอ
อืม โอเค ผมก็ลองจิ้ม
อือหือ
อื
อิ่มมาก
ม อืม
อืมอร่อย
อู้ จุกนะ
จะห้ามสุกเลย
เหมือนงานงานเลี้ยงอ่ะ
ป้ายิ้มให้ พวกเราเป็นเด็กดี
อืม อืมอืมอืม
ก็จะตึงบุฟเฟ่อีก
ใช่ครับ นี่น้ำจิ้ม
อุ้ย
น้ำจิ้มแจ่วของพ่อ
เป็นแต่แซ่บแท้
คิดถึงลองกินได้เอาไก่จิ้มได้นะ
เย้เย้
จิ้มนี่ก็ได้แล้วแต่กินได้
อืม
อ่ะ
หมด
อู้อืมอืม อืม
อืม
อืม อืม
ไม่เอา มึงกินเลย
อือหือ ถ้ากินไม่ไฟไหม
เดี๋ยวโดนมันบ่ายโทรศัพท์เดี๋ยวมันร่วง
จะอยู่ตัวสูง
มันจะโดนโต๊ะถ้าโดนโต๊ะปุ๊บมันจะ
โทรศัพท์ก็จะร่วงแล้วก็
ถ้ามันต้อง
อาจจะเป็นรอยก็ได้
อย่าต่อยทิ้งหงาเลย
อืมแล้วพ่อลองกินสแน็คแจ็คดิใช่ป่ะ
อร่อยนะ
อร่อย
อื
วันนี้กินมันเผ็ด
ม เขากินเฟรนช์ฟรายเลยป่ะ เฟรนช์ฟรายไม่จริง
อืม
ได้งานมาเปิดเบ็ดเลยอ่ะ
อร่อย
อันนี้ไม่ไม่เผ็ดนุ่งชายก็กินได้อร่อยนะ
เออ
ไม่เอา หนูมีนักเก็ต
อืม
อืม
เออ
อืมเนี่ย
อร่อยมาก
หน้ามันเป็ดเด็ก
อืมแต่พี่เหรอ
มันก็รอ
ว้าย
งำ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 
เคี้ยวเสียงดังจบเจ็บจบเจ็บ ก็บอกอย่าเคี้ยวเสียงดังจบเจ็บจบเจ็บ
อืม
เฮ้ยไอเด็กนี่
อืมเอาพูดดีๆ
งาพูดคำหยาบอ่ะ
อืมคำหยาบไม่ไม่เพราะ
งาพูดคำหยาบมันไม่เพราะนะพ่อพูดอ่ะ
อืมก็กินเนาะ
เย้ เจ็บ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 
เอาไว้เก็บเอาเก็บไว้ให้น้องเดี๋ยวมันจะงอแง
Baby baby
บูโบโบ
เอ้ยทาแล้ว
เอาละ
No more more
พอแค่นี้แหละเพราะว่าเนาะ
เราเจนยาย
เรา bye bye ดีกว่า
อืม
ไม่เอา
bye bye ไป bye bye เดี๋ยวเราค่อยค่อยเจอกันใหม่
บ๊ายบายปิดคลิปแล้ว
ว้า
โอเค